เอาละครับทุกท่านก็มาฟังในส่วนของอัปเดตราคาดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ในส่วนของแผนวันนี้เนาะราคาขึ้น ทะลุลงต่อเนาะทะลุลงต่อลงมาจนถึง 34158 นะครับผมแตะที่ปลายไส้พอดีเป๊ะเลยนะฮะแล้วก็ผลักตัวขึ้นไปครับ จากแนวรับเดิมทีเนาะแนวรับเดิมที แนวรับสุดท้ายนะรองสุดท้ายกับสุดท้ายเลยนะครับ ดันถูกสร้างตัว drop base drop ไว้โซนบริเวณประมาณนี้นะครับถ้าเปิดไปดูแท่งของ 4 ชั่วโมงนะฮะ ตรงนี้เป็น hidden supply นะเป็นชุดพักฐานราคาซึ่ง เป็นโซนที่มีคุณภาพมากเลยนะฮะเพราะว่ามีการพักฐานน้อยนะครับผม จึงทำให้เมื่อราคานั้นขึ้นไปทดสอบ นะแตะในโซนนี้ เป็นฐานของ pattern M พอดี นะก็มีเอฟเฟกต์เทขาย ลงมานะฮะ บวกกับ ราคาณปัจจุบันเนาะก็สร้าง drop base drop ไว้โซนแถวๆนี้นะครับผม นี่ ก็ขึ้นไปทดสอบอีกรอบนึงแล้วก็กดตัวลง ทีนี้ต้องรอดูเลยว่า time frame day เนี่ย จะปิดยังไงถ้าปิดแดง ถ้าปิดแดงแต่ ยังไม่ได้หลุด ชุดแท่งเทียนที่เป็นแนวรับของ day ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าตรงนั้นมีอะไรนะ ตรงนี้ เป็นจุดพักฐานราคานะครับใน 4 ชั่วโมง ในนี้มีอะไรไหม มีแกปนะครับมีแกป FVG ของ M30 อยู่โซนนี้ แล้วก็ LQ อยู่ตรงนี้ ก็เป็นไปได้นะครับที่จะลงได้มาถึงตรงนี้เลยแต่ต้องไม่หลุดนะถ้าหลุดนี่คือลงอีกนะครับผม อาจจะลงมาถึงตรงนี้ได้เลย ฉะนั้นเนี่ยฝั่ง buy นะฮะ ต้องคุมความเสี่ยงด้วยถ้าว่าอยากจะเล่นตรงนี้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นก็จะเป็นการส่ง ราคาลงไป matching กับด้านล่างนะ ส่วนจะผลักราคาขึ้นได้หรือไม่นั้นนะต้องดูว่าปิดต่ำกว่าตรงนี้หรือเปล่าถ้าปิดต่ำกว่านี่คือเสียโครงสร้างเลย นะครับก็จะลงต่อ เนาะแต่มันจะมีจังหวะในการขึ้นมาทำ high ที่ต่ำลงอยู่เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าตรงนี้ก็เป็น liquidity นะส่วนตรงนี้เป็น supply ที่ มีโอกาสขึ้นมาทดสอบได้เช่นเดียวกันนะฮะในโซนของ time frame day ตรงนี้ นะ รอดูอีกทีนึงว่าพรุ่งนี้จะปิดยังไงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมองว่าลงได้อีก ลงได้อีกนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับรอดูว่า Time Frame Day จะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันให้อีกทีนะครับผมขอบคุณครับ